สวัสดีพี่พี่ชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะวันนี้มาพบกับช่องน้องโบบารามีพระเครื่องอีกเช่นเคยนะคะพี่พี่ก็พบกันค่ะบารามีพระบ้าน EP ที่202ค่ะตรงกับวันที่1 1ค่ะเดือนกันยานะคะพี่วันนี้เป็นเช้าว,วันพุธค่ะก็มาถึงแป๊บๆกลางสัปดาห์กันอีกแล้วเนาะพี่น้องวันนี้มีรอบส่งของนะคะน้องส่งของนะไม่เกินบ่ายโมงก็ถ้าเก็บเงินปลายทางส่งไปสนีให้นะคะ ถ้าวันไหนเข้าเมืองก็จะเอาไปส่งเคอรี่ให้แต่ก็น้อยมากที่เข้าเมืองนะคะพี่พี่ก็สนใจพาร,รายการไหนนะคะสามารถแอดไลน์มาได้ที่0992107401หรือโทรเบอร์มาได้ที่0620890157นะคะวันนี้แบบตื่นมาแบบ Energy ไม่ค่อยมีนะคะเพราะว่าเหมือนแบบไม่สบายแล้วร่างกายมันอ่อนแอเนาะแต่ก็พยายามเข้มแข็งอยู่นะตอนนี้ อ่าเดี๋ยวเราไล่ไปทีละรายการแล้วกันเนาะพี่พ้าของน้องนะคะเน้นย้ำว่าเป็นผ้าบ้านค่ะการันตีจากแม่ค้าจริงๆเลยเนาะพี่เนาะองค์ไหนทราบพี่ไม่ทราบพี่น้องต้องขออภัยด้วยอ่ารบกวนพิจารณาโดยตัวพี่ท่านโดยตัวพี่เองเนาะพี่เนาะก็ EP นี้นะคะ EP ที่สองศูนย์สองนะอ่าเดี๋ยวเราไปเรือกมาที่องค์แรกนะคะพี่เป็นพ้าขงของขวัญค่ะพี่นี่สวยสวยเดิมค่ะพี่รายการนี้นะอ่าผ้ามงของขวัญค่ะ พี่ดูเนื้อหาสวยๆเลยเนอะขอเปิดที่500บาทค่ะพี่ออรายการนี้เปิดหัวกันเลยที่500บาทเนาะพี่น,น้องนี่พี่ดูนี่อาจจะไม่ค่อยได้พูดมากสักเท่าไหร่นะคะวันนี้เพราะว่าแบบไอแล้วทรมานมากไอจนเจ็บหลังอะพี่ช่วงนี้เขาเรียกว่าช่วงภูมิตกหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะคะ รายการนี้นะ้องขอเปิดที่หนะ้าร้อยเนาะพี่เนาะนี่พี่ดูตรงมือของท่านนะคะพี่ด้าน,นหลังก็เป็นยันแบบนี้ค่ะเก่าปึก๊กรายการนี้ค่ะเพิ่งได้มาเนาะพี่เนาะแบ่งแบ่ง,บงเปิดแบ่งมางที่ห้าร้อยบาทค่ะสวยค่ะพี่รายการนี้รายการที่สองนะคะพี่เป็นเจ้าสัวค่ะเนื้อเนื้อดินหรือเนื้อผงน้องก็ไม่แน่ใจนะคะนี่หมุนให้ดูรอบๆแปลกตาอยู่เหมือนกันนะคะก็ดูให้ชอบดูวย้ใช่ค่ะ ตอนนี้รู้สึกว่าแบบงุนงงตราผ้าหมัวอ่ะพี่รายการนี้น่าจะพักผ่อนน้อยด้วยแหละเนาะนี่รายการนี้ค่ะพี่เจ้าส่วนรายการนี้เนาะขอเปิดที่หก0้บาทนะคะเป็นเนื้อเก่าๆแบบนี้เลยเนาะพี่น้องนี่พี่ดูน้องลงกล้องให้ดูแล้วนะคะพี่อะรายการนี้ค่ะเปิดกันที่600บาทเดี๋ยวขออน,นุญาตดูงยาดงแบบหนึ่ง เนี่น้องขอโฆษณายาเขียวเนี่ยดีมากจริงๆเอาทาขมับทาแบบต้นขอด,ดีมากหนึ่งขวดรวดล้อยยี่อพี่จริงๆคือ แต่คือมันใช้ได้นานมากเลยนะเขามีของแท้ของปลอมด้วยอันนั้นคือบอกค่าของแท้กลิ่นจะเป็นกลิ่นมะลิแล้วแบบพอเขาหมดความเย็นเขาจะทิ้งกลิ่นมะลิไว้ด้วยนะน้องยียกยาเขียวรักษาทุกโรคอไรายการนี้ค่ะพี่น้องเขาเปิดที่หกร้อยบาทเนาะพี่เนาะสวยเดิมค่ะเนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะ <c oughs> รายการที่สามนะคะพี่เป็นพระ น่าจะเป็นพระสมเด็จนะคะพี่แต่ไม่ทราบพ,พี่เนาะด้านหลังเป็นยันแบบนี้ใต้ก้นมีลักษณะแบบนี้นะคะพี่รายการนี้ขอเปิดที่ห้าร้อยบาทค่ะเนื้อหากเก่าเก่าเลยปึ๊กเลยนะพี่นะปึ๊กเลยรายการนี้นะคะนี่นี่เลยรายการนี้ค่ะพี่ขอเปิดที่ห้าร้อยนะพี่นะสวยเดิมนะคะอูงนี้ ด้านหลังเป็นยันนะคะไม่ทราบที่ขออภัยด้วยเนาะเปิดที่ห้าร้อยบาทค่ะรายการต่อไปนะคะพี่เป็นพระสมเด็จค่ะเนื้อหามวลสารแบบนี้นะพระของน้องนะคะตรงปกทุกรูปทุกองค์ค่ะการันตีแน่นอนซึ่งเออมีมีขี้พึ่งเนาะวันนั้นพี่เขาปิดไปแล้วแบบอาจจะมีแบบด้วยความที่เขาเป็นสีพึ่งแล้วมันอาจจะโดนความร้อนระหว่างการจะสูงแต่ว่าน้องแพรกพัสดุให้อย่างดีนะคะก็ ไม่ได้เกิดขึ้นไม่อยากให้เกิดขึ้นแต่อย่างใดเขาบอกว่าพอไปแล้วเหมือนแบบน้ำพึ่งละลายสีพึ่งมาละลายแล้วก็มันก็ไม่ตรงปุกแต่ผ้าของน้องตรงปุกการันตีเลยนะคะแล้วผ้าทุกรูปทุกองมีองเดียวถ้าองไหนมีองเดียวแจ้งว่ามีองคเดียวถ้าองไหนมีสามองแจ้งว่ามีสามองเนาะพี่เนาะอ่ารายการนี้คะ่ะมีองค์เดียวชิ้นกันนะคะด้านหลังเร,เรียบเป็นเนื้อแบบแบบนี้นะคาบขึ้นลาผ้าไม่มีกลิ่นนะคะที่มาของผ้าดีแน่นอนคะ่ะพี่ที่มาของผ้าดีแน่นอนเนาะพี่เนาะ อาจจะพูดแบบเสียงเบามากเพราะว่าตอนนี้ก็คือแบบรู้สึกเหนื่อยเนื่อยนะคะช่วงนี้ช่วยกันเหมาแผงหน่อยนะคะพี่เกตทะลุซูมแบบนี้เลยนะพี่นะเนื้อหาสวยๆเลยพี่ดูน้องซูมเนื้อให้เห็นแบบชัดๆเลยนะารายการนี้คะ่ะขอเปิดที่ห้าร้อยบาทเนาะพี่เนาะ 5้าอยบาทนะคะจิแฟร์แลพาเครื่องไปกับน้องบูบารมีได้นะคะกับบารมีพาบ้านค่ะพี่ ep, EP นี้ ep ที่สองร้อยสองเนาะพี่เนาะรายการต่อไปค่ะพี่เมื่อวานวันพัฒ์ได้มีโอกาสไปเลี้ยงปลามาไปเยอะมากเลยที่วัดน,นะคะก็ไม่ต้องสีเรียนนะปิดพ้ากับน้องนะคะเงินทุกบาททุกสตางค์ก็บางส่วนทําบุญทําทานนะคะพี่แบ่งปันให้ ท่านอื่นๆบ้างเนาะรายการนี้ค่ะพี่นี่เลยสวยเดิมค่ะนี่เห็นเม็ดแรกแบบนี้เลยนะคะรายการนี้นอ้องขอเปิดที่5้าอบาทเช่นกันเนอ้อแบ่งปันให้ eg นี้นะคะ500บาทค่ะสมเด็จ5้าอบาททุกรูปทุกองค์เนาะพี่เนาะ ราคานี้ไม่ต่อกันแล้วนะพี่นะไม่ต่อแล้วเนาะเพราะว่าพ้าของน้องตรงปกนะคะพี่เน้นย้ํากันเลยนะคะพี่เดี๋ยวอัดคลิปเสร็จนี้จะต้องขอแนวนี้สักแบบหนึ่งนะคะ <laughs> รายการนี้ค่ะพี่รายการที่หกนะคะเป็นผ้าสมเด็จเนื้อแตกลายแบบนี้เลยนะพี่นะพีมพ่มีรูปนี้ด้านหลังเป็นแบบนี้คะ่ะ เปิดที่ห0 0ร้อยบาทชิ้นกันค่ะพี่รับสามองค์สี่องค์ทักหาน้องได้นะรับสามองค์สี่องค์ทักหาน้องได้เลยพี่ๆที่เก็บเงินปลายทางนะคะรบกวนรับผิดชอบพัสดุของท่านด้วยเนาะพี่เนาะก็คือขายของไม่ได้ขายของเล่นนะคะเน้นย้ําก็เลยคือแบบส่งจนกลัวพี่จริงๆนะน้องกระกลัวเลยอะ่ะเก็บเงินปลายทางเวลาใครทังมากเกี่ยวกัปทางนะโอ้โหทุกครั้งที่เก็บเงินปลายทางแบบจะร้อง อ่พี่รายการนี้ขอเปิดที่ห้าร้อยค่ะรายการที่หกนะรายการที่เจ็ดค่ะพี่เป็นเนื้อชินตะก,กัวแบบนี้เป็นพาล,ลาโบราณนะคะเก่าๆเลยไม่ทราบที่นะคะพี่รายการนี้ขอเปิดที่ห้าร้อยบาทค่ะขอห้าร้อยบาทมีคาบเก่าๆมาด้วยนะพี่นะนี่น้องขอซูไม่เห็นแบบชัดๆก็เลยนี่ เด,เดิมเลยนะพี่นะไม่ทราบที่นะคะก็หน้าไบหน้าแบบนี้ไอจนปวดหลังเลยกลางคืนหลับหลับอยู่ไอเงี้ยดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะพี่พี่รายการต่อไปค่ะพี่เป็นพระพระรอดหรือเปล่านะอุ้ยแต่ว่าเขามีขนาดใหญ่แล้วก็มีกลิ่งอยู่ด้านในนะคะพี่มีกลิ่งอยู่ด้านในพี่สวยมากเลยนะคะพี่รายการนี้เก่าเลย เปิดที่เจ็ด้อยบาทค่ะขอเปิดที่เจ็ดร้อยบาทนะรายการนี้เพราะว่าน้องมีองค์เดียวสวยมากเลยพิ่งได้มาเลยนะคะพี่รายการนี้ขอเจ็ดร้อยเนาะพี่เนาะอ่าเดี๋ยวขออนุญาตลงกล้องนะคะใครที่เป็นพระสายพระผงนะคะพี่ก็รีบทักรีบโทรกันมาได้ยังไม่ได้เป็นเพื่อนกันในไลน์ก็แอดไลน์มาไว้นะคะศูนย์เก4 0 1้าสองหนึ่งศูนย์เจสี่ศูนย์หนึ่งเนาะพี่เนาะนี่พี่ดู ปึกเลยค่ะนี่ด้านหลังตรงกลไม่มีรอยอุดกลิ่งนะคะแต่ว่ามีเสียงกลิ่งดังด้านในรายการต่อไปค่ะพี่เป็นพระผงสุพรรณนะคะเก่าๆเนื้อเงาเงาสวยๆเลยพี่นี่อ่า ขนาดร่างกายไม่ไหวแต่ใจมันยังได้ก็เลยต้องมาอัดคลิปให้พี่ๆชมท,ทุกวันเพราะว่าไม่อยากให้หายเงียบไปนะคะด้านหลังมีลายนิ้วมือแบบนี้ด้วยเนาะพี่เนาะหายเงียบไปแล้วก็คิดถึงพี่ๆเหมือนกันนะคะถ้าวันไหนไม่ได้อัดคลิปโทรศัพท์เงียบมากเลยนะอ่ารายการนี้ค่ะน้องขอเปิดที่หกร้อยบาทเนาะพี่เนาะขอเปิดที่หกร้อยนะคะรายการต่อไปค่ะพี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อกลวยค่ะเนื้อกระไร ทองหรือเดือดทองเหลืองเดือดทองเหลืองนะคะพี่รายการนี้นะหลวงพ่อกวยค่ะไต้ก้นเป็นอย่างนี้วงเดือนเนาะเขาเรียกรอยจานวงเดือนหรือเปล่าน้องก็ไม่แน่ใจนะคะแต่ตรงขาาหมูนี่ดยวขอซูมกก้องอเป็นลักษณะแบบนี้นะคะคาบกระตอกปิ้นกัน รอยจาารอยตะใบนะคะพี่นี่หลวงพ่อกวยค่ะรายการนี้ขอเปิดที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขอเปิดที่หกร้อยบาทเนาะพี่เนาะรายการต่อไปค่ะพี่เป็นเหนรียญรูปหลอกระไหลทองแบบนี้นะคะหลวงพ่อเอพระราชมหาพระราดคุม วัดท่าอะไรสักอย่างวัดท่าอะไรเนี่ยหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะพี่จังหวัดอุทัยธานีวัดท่าซูงโอเควัดท่าซูงนะคะใส่แว่นแบบนี้คราบบล็อกยังอยู่อยู่เลยเนาะพี่เนาะนีะ่รายการนี้คะ่ะน้องเปิดที่หกร้อยเนาะพี่เนาะ ใตก้นเป็นลักษณะแบบนี้นะคะนี่เลยรายการต่อไปค่ะพี่เป็นเหรียญกระไรทองค่ะพี่หลวงปู่หมุนนะหลวงปู่หมุนนะคะเนื้อกระไรทองแบบนี้รายการนี้น้องเปิดที่500บาทนะอาจจะไม่ค่อยได้พูดมากสักเท่าไหร่นะคะต้องการลูกค้าพเพิ่มเติมสามารถทักน้องมาได้เลยนี่เลยมีรอยจานยันแบบนี้นะพี่นะ รายการต่อไปค่ะพี่อากงเซียน8ดลงสีนะพี่นะอันนี้รุ่นหนึ่งนะคะพี่อันนี้รุ่นหนึ่งนะเป็นเนื้อทองแดงลมดำแบบนี้นะคะพี่ท่านอาจารย์ หงูกิมคุยจังหวัดประทุมธานีนะพี่นะขอบข้างเหรียญน,นะสภาพเหรียญก็ตามการเก็บรักษานะคะพี่รายการนี้นะ้องขอเปิดที่500บาทนะคะพี่อากงเซียนแลุงสีนะใครเป็นลูกศิลูกลูกหายากเช่าบูชาหรือเป็นพ่อค้าแม่ขายก็สามารถทักมาหาน้องได้รายการนี้ EP นี้เนื้อหิ้งๆเลยเนาะพี่นะ้อย EP นี้ EP, EP ที่20 2นะคะอ p ที่202คะ่ะเสียงแบบ ไม่ไหวมากอะจริงๆแต่คือถ้าไม่พูดเลยมันก็ไม่ได้อะเนะเาะรายการนี้ค่ะพี่พระคูจารัดค่ะเหรียญเนื้อหิ้งๆเนี่ยนะเนี่ยผ่านการใช้งานมาบ้างแล้วนะคะขอห้าร้อยบาทเนาะพี่รุ่นหนึ่งนะคะขอห้าร้อยบาทค่ะราคาเนาะเป็นคนเปิดแต่พี่เป็นคนปิดเราคุยกันได้ต่อรองได้นะคะพี่รายการต่อไปค่ะพี่นี่เป็นเหรียญหลวงพ่อเอียค่ะ วัดบ้านด่านค่ะมีรายจานตรงนี้เนาะเนื้อหิ่งหิงเช่นกันนะจ๊ะพี่ปั๊มนูนนี่พี่ดูมีรอยจานเหมือนรูปปลาหรือรูปอะไรสักอย่างนะคะก็จินตนาการเนาะแต่เขาขอบข้างตัดแบบนี้นะคะชัดเจนนะคะพี่นี่ด้านหลังเป็นยัน,นะคะ่ะแล้วก็มีเพียนตัวหนังสือว่างานฉลองสาราการปรเรีนค่ะวัดบ้านด่านค่ะพี่จังหวัดปราจีนบุรีเนาะพี่นะขอบข้างตัดค่ะเสี้ยนเสี้ยนบนเหรียญนะ รายการนี้ก็เปิดที่500อบาทชิ้นกันเนาะพี่เนาะรายการต่อไปคะ่ะพี่เป็นเหรียญชินาราน้องขอ300รอเนาะพี่น้องรายการนี้ขอสามร้อยบาทนะคะรายการต่อไปนะคะพี่เป็นพระเสมาแบบนี้นะคะหลวงพ่อปู่วัดโกรกกรา เนื้อหาสวยๆเลยนะรายการนี้ปีเก่าปีลึกค่ะสองห้าศูนสองน้องเปิดที่ห้ารอยบาทนะปีเก่าปีลึกนะคะพี่นี่พี่ดูอ่านี่ห่วงก็สวยเดิมค่ะพี่สองห้าสองศูนนะเอ้สองห้าศูนย์สองหน้าหลังเป็นยันนะคะขอห้าร้อยเนาะพี่เนาะรายการต่อไปค่ะเป็นเหรียญรูปร่างลักษณะแบบนี้นะคะพี่ หลวงพ่ออะไรนะ้องไม่ทราบพี่ขอ400บาทนะคะขอ400บาทนะพี่นะอ่ะรายการต่อไปนะคะพี่เป็นเหรียญสี่เหลี่ยมแบบนี้นะหลวงพ่อชิ้นค่ะหลวงพ่อชิ้นค่ะพี่วัดถ้าลง้งถ้าล้อ ตำบลบางพระหลวงอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์น,นะคะรายการนี้ค่ะเหนือหิงหิงเช่นกันนะพี่นะขอที่4ี่ร้อยบาทนะคะพี่อ่า4ี่รอยบาทค่ะรายการต่อไปค่ะพี่เป็นชินราชเนื้อหากเก่าๆปึกแบบนี้เลยเนาะพี่นนองนี่ตายก้นไม่มีรอยจานนะคะไม่มีเสียงกริ่งนะอุดตันนะคะนี่คาบเขียวๆแบบนี้เลยพี่รายการนี้น้องขอห้าร้อยค่ะ เปิดที่ห้าร้อยบาทเนาะพี่ราคาเนาะเป็นคนเปิดแต่พี่เป็นคนปิดต่อรองได้พระไม่ได้ทําไม่มีการล้างพระใดๆดนะคะคือมาแบบไหนไปแบบนั้นสภาพไหนมาแบบนั้นได้มาสภาพไหนก็คือไปแบบนั้นเช่นกันนะคะพี่พี่ะรายการนี้ค่ะพี่เป็นพระเหรียญทองแดงลมดําค่ะพี่หลวงพ่ออะไรนะเนี่ยหลวงพ่ออะไรน้องก็ไม่แน่ใจนะคะเลิ่อมกรอบกันนะ้ํามาแบบนี้ขอห้าร้อยค่ะ 500บาทเนาะพี่เนาะรายการนี้ขอห้าอบาทรายการต่อไปนะคะพี่นี่เลยเป็นหลวงพ่อแป้นค่ะสีเหลี่ยมเหลี่ยมเนื้อทองแดงลงดําแบบนี้ด้านหลังค่ะพี่เป็นที่ระลึกค่ะพี่โรงเรียนซื้อที่ดินโรงเรียนสามโกวิทยานะคะพศสองแปดอ่าพี่รายการนี้ขอห้าร้อยบาทแล้วกันเนาะห้าร้อยบาทนะคะรายการต่อไปค่ะนี่เลย หลวงพ่อจรวัดดอนรวบจังหวัดชุมพรนะคะพี่เนื้อหิ่งๆิ่งเช่นกันนะคะอ่านี่ด้านหลังเปิดที่ห้าร้อยค่ะพี่ขอบตัดแบบนี้เลยเนาะพี่เนาะตรงตรงห่วงเขานะพี่ดูนะขอลูกภาพเพิ่มเติมทักไลน์มาได้เลยนะคะพี่วันนี้อาจจะไม่ได้แบบลงกล้องใสัเท่าไหร่แต่ว่ามองได้ตา ก็สวยมากเลยนะพี่นะอ่าเดี๋ยวขออนุญาตให้ดูอ่าพี่นี่ตรงขอบเหรียญน,นะคะมีเป็นลักษณะแบบนี้นะนี่เวลาป่วยนี่มันมันแบบมันหมดไฟจริงจเนาะพี่เนาะรายการต่อไปนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่ออ่อ พระอาจารย์นำค่ะพี่พระอาจารย์นำนะวัดดอนสารานะคะจังหวัดพัทธลุกอันนี้พาะพักใต้เลยเนาะพี่เนาะน้องยังไม่เคยมีลูกค้าใต้เหมือนกันนะคะส่วนมากก็จะเป็นโซนอีสานแล้วก็อยุธยาแล้วก็กรุงเทพนะคะพี่พีรายการนี้ค่ะพี่นี่เลยคลิปน้องมันอาจจะยังไม่ได้แมสมากคนะ่ะเนาะคลิปหนึ่งลงไปประมาณถึงหนึ่งร้อยคนดูนี่ดีใจมาก ดีใจมากๆเลยพี่อ่ะพี่ดูตรงนี้นะคะเป็นลักษณะแบบนี้นะ,ะรายการนี้เนาะขอเปิดที่ห้าร้อยบาทเนาะพี่เนาะรายการต่อไปค่ะศึกมามากเลยพี่รายการนี้เป็นะคะเหมือนพระพุทธชินราชนะคะพีะ่ผ่านการใช้งานมามากๆเลยพี่รายการนี้ขอสี่ร้อยค่ะเน้นพุทธคุณเนาะพี่เนาะขอสี่ร้อยบาทต่อรองได้สามร้อยน้องก็ให้เนาะพี่เนาะองค์นี้นะคะก็ ตามสภาพนะคะนินพุทธคุณรายการต่อไปค่ะพี่เป็นเหรียญบาทแบบนี้ค่ะพะคูวิริยะกิติค่ะหลวงปู่โตนะคะพี่พุทธศักราชสองห้าหนึ่งสองเป็นเหรียญอปัปก้าค่ะเนื้ออัป้านะคะพี่รายการนี้ขอเปิดที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่ค่ะขอเปิดที่ห้าร้อยบาทเนาะพี่เนาะอ่ารายการต่อไปนะคะพี่เป็นอ่าเนี่ยเครื่องรางนะคะเป็นเป็นอะไรนะเขาเรียก ปรลักขีกนะคะพี่ก็มียันค่ะพี่อันนี้ไม่ทราบที่นะสวยมากเลยเนื้อเงาเงาแบบนี้นะคะเป็นเครื่องรางค่ะขอเปิดที่สี่ร้อยค่ะสี่ร้อยบาทเอาพี่เนาะรายการนี้เป็นสิงหาแกะนะคะเนื้อเงาเงาลงเนื้อเงาเงาแบบนี้หนูไม่แน่ใจว่าเขาลงอะไรหรือเปล่ามันถึงเงาเหลืองอาลามแบบนี้นะคะนี่ตาตกลนก็ไม่มีรอยจานนะคะแต่ว่าเนี่ยลักษณะของเขาก็ สวยอยู่เลพี่นะรายการนี้ขอ400บาทเช่นกันนะคะขอ400เนาะพี่เนาะในการต่อไปนะคะพี่นี่เลยเป็นพระปิดตาหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเช่นกันนะคะแต่เป็นเนื้อแบบนี้ขอ300บาทค่ะพี่รายการนี้300เนาะพี่เนาะขอรูปภาพเพิ่มเติมทักมาได้ไม่ทราบที่นะคะอันนี้ก็เป็นพระปิดตาเช่นกันนะคะพี่ไม่ทราบที่นะคะแต่ด้านหลังก็อีกอง์นึ้งก็เป็นหยันยุงรับสององค์นี้ขอ300บาทนะคะพี่สองสององค์นี้ขอ300 ถ้ารับองค์เดียวเนาะขอร้อยห้าสิบบาทต่อรองได้เนาะพี่เนาะรายการต่อไปนะคะที่เป็นพระเนี่ยองนี้ขอสองร้อยนะคะลอ,อยจานก้นแบบนี้เนาะเหมือนชินาราะคะขอสองร้อยนะคะ,ะ,คะพี่รายการนี้ถ้าปิดตาค่ะลุงปูกแก้วนะคะพี่ลงรักแปะทองแบบนี้นะรายการนี้ขอที่ห้าร้อย 500บาทวันนี้มาไวไปไวมากเลยนะคะพี่พี่ท่านบดนะคะสนใจพารายการไหนรีบทักรีบโทรมาหาน้องได้นาะพี่เนาะสำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณพี่พี่ทุกท่านนะคะก็เดี๋ยวขออนุญ,ญาตไปทานยาแล้วก็ขอนอนต่อสักนีบนึงเดี๋ยวพี่พี่ชมพระได้นะคะน้องสแตนบายรอรับสายออนไลน์ online. พี่พี่อยู่เนาะใครที่ยังไม่ได้เป็นเพื่อนกันนะคะสามารถแอดไลน์มาได้ที่0992107401ค่ะน้องบูบารามีพาเครื่องนาอพี่เนาะ อีพีนี้อีีที่สองอสองค่ะสำหรับวันนี้กาบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะคะที่แวะเข้ามาชมเข้ามาดูใครที่กดติดตามการใครที่มาปิดพักการขอให้เฮงเรวยๆเนาะพี่เนาะสำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ